ครับ ผมโอ๊ตจักรพงษ์แสนมุงครับ ชื่อเล่นโอ๊ตครับ
สวัสดีครับ ผมเจิ้นรัชตะหงรักษาครับ อายุยี่สิบสี่ครับผม มันก็เริ่มต้นได้ดีครับพี่ ทีมเราซ้อมกันมานานแล้วก็ ผูกพันกันดี ผมว่ามัน ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดูกันยาวๆ ใช่ไหม
ใช่ เราในช่วง pre-season ครับ เรามีการเตรียมตัวที่ที่ดีครับ แล้วก็ ทุกคน ทำงานหนักช่วยกันครับ ก็ผลลัพธ์ออกมาก็ ก็เป็นผลดีสำหรับ ทีมเราครับ ในสองแมตช์แรกครับ
ก็ดีกว่าที่คิดนะ เออ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ
แตกต่างกันที่ บรรยากาศครับ พอไทยลีกสองจะจะเป็นอีก feel หนึ่งแล้วก็ไทยลีกหนึ่งเป็นอีก feel หนึ่ง แต่ถามว่าคุณภาพผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะครับ
อืม
อยู่ที่ ความพร้อมของแต่ละทีมครับ
คุณภาพก็ ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าความเข้าใจดีกว่า แต่ว่า บอลฟุตบอลมันก็ ยังว่า พูดไม่ออก ทำอะไรมา ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำหรอกพี่มัน แค่ตั้งใจซ้อมมีทัศนคติที่ดีในทุกๆวันใช่ไหมเออมัน
ใช่ มี attitude ที่ดี
เออเออดีก็ดีมันก็
ทัศนคติดี
ก็แค่นั้นก็ซ้อมไม่หนักพี่แค่ ไม่มีอะไรมากเลย
ก็ผมรู้สึกว่าปีนี้นะครับ บรรยากาศ ในทีมเราค่อนข้าง ที่จะ มีการ เขาเรียกว่า พูดคุยแล้วก็แชร์ สิ่งใหม่ ๆ ให้กัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติคือคือคือเรา respect กันครับ ก็แบบคุยกันพูดคุย อาจจะคุยไม่เยอะแต่ก็แบบอ่าเอ้ say hi อะไร
อืม
ทำให้บรรยากาศมันมันมันดีขึ้นครับในทีมครับ
อืม
โอเคเล่นให้สนุกครับผมเราซ้อมอะไรมาอย่างที่พี่ตีบอก เชื่อมั่นในวิธีการครับ เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม และเชื่อมั่นในตัวเองครับ ลงไปโชว์นะครับ เราเป็นใครอ่ะ เราเป็นใคร เราเป็นใคร เราคือใคร
พอเขามีเป้าหมายใช่ไหมแล้วเรามาบอกกับพวกเราเขาซึ่ง
ใช่
ในการสื่อสารของเขากับพวกเราอ่ะ ดีอ่ะมันมันไม่ได้เหมือนกับโค้ชกับนักเตะมันเหมือนพี่น้องมากกว่าแบบ
ใช่
เพื่อนร่วมทีมกันอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พี่หมูเขาสื่อสารกับพวกเรานะก็เลยทำให้ใจเข้าเข้าใจกันได้ง่าย
อืม
ว่าเป้าหมายเรา คืออะไร
ใช่ครับ เขาเขาเป็นเหมือน เหมือนพี่เหมือน เหมือนครูที่คอยแบบ ถ่ายทอดแบบสิ่งที่เขาแบบ ไปไปเรียนรู้มาสิ่งที่เขาเจอมาอะไรแบบ
เออในชีวิตเขานะ
ใช่ครับมาแชร์แบบ แชร์ให้น้องๆ หมายถึงคนในทีม แบบ ผมว่าเรื่องแบบนี้ ถ้าถ้าเรา ถ้าเราแบบได้เรียนรู้จากคนที่เขา เก่งกว่าแล้วก็คนที่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะกว่ามันก็อาจจะทำให้
อืม
ให้ให้ทีมพัฒนาได้เร็วครับ
ก็เป้าหมายสโมสรเนาะ
ใช่ครับ
ขึ้นทีหนึ่งใช่ไหม
ขึ้นที่หนึ่ง
ก็ต้องหวังให้สูงเข้าไว้ก่อน หวังให้ไกลฝันให้ใหญ่เข้าไว้ก่อน
ใช่ครับ ก่อน
แต่ใหญ่ๆเกิน
ถ้าถ้าใหญ่เกินก็
ก็ ก็นั่นแหละแชมป์
ไม่ได้ครับต้องต้องโฟกัส
ไทยลีกสองครับ
โฟกัสทีละแมตช์
เออ
มากกว่าครับ
ใช่
เพราะว่า อยู่ที่การยืนระยะด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
แมตต์ต่อแมตต์
แต่แต่เป้าหมายเราเราเรามีไว้อยู่แล้วครับ
อืม
มีไว้ในใจอยู่แล้วทุกคน ทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันครับรวมถึงแฟนบอลด้วยอะไรเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ อยากอยากได้แชมป์ครับ
ขอบคุณ ทุกเสียงเชียร์ครับทั้งใน
สนาม
หน้าจอในสนาม ที่สนาม ขอบคุณทุกคน ที่คอย support ชลบุรีครับ
ผมก็ขอบคุณครับแฟนบอล ทั้งในบ้านแล้วก็ นอกบ้าน รู้สึกว่า ในบ้านเรา เรามีแฟนบอล support มากมายครับแต่แต่ก็เกมเยือนเราก็ เราก็ ไม่น้อยกว่าในบ้านครับ ก็ขอบคุณ แฟนบอลทุกคนครับที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ผมแล้วก็ นักกีฬารวมถึงสตาฟโค้ชในทีมนะครับ ฝากฝากเชียร์
ติดตาม
และติดตาม
เออ
ชลบุรีกันยาวๆครับ
ใช่